รายการคนดังนั่งเคลียร์ได้เชิญหมอปลายพลายกระซิบมาเปิดดวงเสี่ยแป้งว่าต่อไปในภายภาคหน้าจะเป็นอย่างไร เสี่ยแป้งมีวิชาอาคมหรือคะ แสดงว่าจริง คาถาล่องหนก็มีสินะ อาจจะไม่ใช่คาถาล่องหน แต่เขาจะมีพวกคาถาของพลานป่า คาถาพลางตา เพราะดูแล้วของขลังเขาเยอะมากเลย เมื่อกี้ที่บอกว่าเขามีของสัมผัสได้ตรงไหน และคาถาอาคมของเขาระดับเซียนแค่ไหนคะ ถ้าตั้งสำนักก็คนติดเหมือนกัน เพราะดูจากทุกอย่างบริบทหน้าเขามีคาถา หรือการสักน้ำมันค่อนข้างเยอะ มีของที่คุ้มกัน โดยเฉพาะของป่า ว่าน อะไรพวกนี้เขามีครบทุกอย่างค่ะ สรุปเรื่องของเขาเขาจะออกมามอบตัวเองหรือจะมาในรูปแบบไหนคะ หมอปลายบอกว่าออกมาแบบหอบมา ลากมา อาจจะไม่มีลมหายใจแล้วค่ะ เท่าที่เห็นดวงโดนกระสุน